เกมนี้ครับ
ครับ
ทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บ3แต้มเกมลุกจัดเต็มเกมรับตรงกลางนี่ดูแน่นขึ้น
อืม คือพลาดไม่ได้จะเล่นแบบว่ามันไม่ safe นะไม่ safe เล่นรุกนะแต่ว่าเอาตัวที่ชำนาญเกมรับมาช่วยมากขึ้น
ปัจจัยสำคัญถ้าฝนตกหนัก
โอ้โห
ทำยังไง
ถ้าบอลฝนนะบอกตรงเลย
11 line up ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยนะครับที่คาดว่าจะออกมา
ครับ
มันต้องเป็นแบบนี้สิโอ้โหมันต้องลุยแบบนี้สิมันเรียกว่าได้ใจฮึกเหิมบุกไปเลยชนาธิปสงกระสินนะครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าชนาธิปสงกระสินเนี่ยมายืนทางด้านซ้ายเราเห็นอยู่แล้วว่าศักยภาพเขาสุดเลยมาซ้ายและทางด้านขวาไม่ใช้ก็ไม่ได้ตอนนี้คือแบบยังไงต้องใช้เลยเพราะมันของกำลังร้อนเหมือนที่เราเคยคุยตอนนั้นน่ะ
คือ ตอนแรกก็คิดอยู่นานนะว่าจะเอาไอ้เช็คมาเล่นดีไหมแต่เช็คเขาไม่ชำนาญเท่ากอล์ฟ
ข้างหน้านะครับจุดซุนซับเบลครับออกสตาร์ทไปเลยเพราะว่าตอนนี้เหลือ3คนแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง
สวัสดีครับ
ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับอยู่กับพี่เต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเราลงสนามแล้วนะครับดีเดย์นะครับในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับนัดรองสุดท้ายก็คือไปเยือนทางด้านของศรีลังกานั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้มีความหมายแบบสุดๆต่อการเข้ารอบสำหรับทีมชาติไทยแต่เอาตรงๆถ้าเอาตามตารางคะแนนที่ต้องบอกว่ามันออกมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะว่า
ครับ ครับ
ทีมชาติไทยของเราเนี่ยแต้มเท่ากับเติร์กแต่ว่าย้ำกันอีกทีว่าเรื่องของ
อืม อืม
head to head เนี่ยเราเสียเขาชนะไป
ตรงนี้สำคัญ
3-1 ตรงนั้นก็ผิดคาดเหมือนกันนะประเดิมสนามมานี่เรา
ครับ
3-1 ตอนนั้นที่เจอกับเติร์กนะ
คือ นัดนั้นก็ช็อกเหมือนกันนะตอนดูแล้วก็นึกว่าจบแค่ 2-1 ไงพอไปโดน
ครับ
3-1 เนี่ยมันก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น
ครับนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราชนะศรีลังกาไป 1-0 นะครับซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
พอชนะศรีลังกา 1-0 ตอนนั้นก็เริ่มหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าเฮ้ยโอ้โหตัวที่พวกเขามีเนี่ยก็เป็นรายชื่อที่เราเคยไล่เลียงไปให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้ว
คือมันไม่ขาดเนี่ยมันแคบสกอร์มันแคบแล้วมันก็เลยเป็นวิตกเวลาไปเยือน
ครับ อ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงก็คือดูจากตารางคะแนนแล้วเนี่ยทุกอย่างอยู่ในมือเรา
ครับ
เพียงแค่เราทำได้ก็ไม่ต้องไปสนใจใครแล้ว
ก็ถ้าชนะ2นัดก็จบ
จบแล้ว
ไม่ต้องไปสนใจใครผ่านเข้ารอบต่อไปเลย
ครับถึงแม้ว่าจะเสมอก็ต้องไปตัดสินนัดสุดท้ายอยู่ดี
เพราะมันเจอกันนัดสุดท้ายไง
ใช่ก็จะไม่ได้มีผลอะไรชนะหรือเสมอเนี่ยมันต้องยังไงก็ต้องวัด
คือต้องบอกว่านัดเนี้ยต้องไม่แพ้แล้วกันพูดง่ายๆโอ้โหไปไม่ถูกเลย
นัดสุดท้าย คือถ้าแพ้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยคราวนี้คิดกันไม่จบเลยนะฮะ
มันต้องมาคำนวณแล้วไปดูผลอะไรอีกคู่เป็นยังไงอีกเยอะครับ
ครับ นะฮะก็ต้องไปลุ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่ลุ้นนะครับนั่นก็คือการที่ทีมชาติไทยชนะในวันนี้
ครับ ครับ
คือถ้าภาพรวมก่อนดีกว่าว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยดูแล้วพี่เต้ยคิดว่า ทีมชาติไทยเป็นยังไงฮะ
ลุกแบบรับวันนี้
ครับ
ต้องมาเล่นเกมลุกด้วยแล้วก็ต้องเกมรับที่แน่นด้วยแน่นอนเพราะคราวที่แล้วเนี่ยปัญหาเกมรับมันเห็นชัดเวลาเราโดนลูกที่โดนยิงมาถึง2ลูกแล้วมันเห็นปัญหาชัดเจนเลยก็ต้องแก้ไขแน่นอน
ครับเพราะฉะนั้นคาดว่าวันนี้น่าจะเปลี่ยนมาแบบเปลี่ยนสไตล์รูปแบบวิธีการหรือว่ายังไง ปรับตรงไหน
ระบบอาจจะเป็นระบบเดิมแต่ตำแหน่งต้องมีการสลับแน่นอนแล้วก็วิธีการเล่นต้องมีการเปลี่ยนแน่นอน
อย่างน้อยๆเปลี่ยนเพราะว่าสุภชัยเจ็บ
มันต้อง play safe ไว้ก่อน play safe ไว้อันนั้นเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยน100%ไปแล้ว
คนเจ็บมันออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ว่าจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะครับ11
ครับ
line up ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยนะครับที่คาดว่าจะออกมา
ครับ
มันต้องเป็นแบบนี้สิโอ้โหมันต้องลุยแบบนี้สิมันเรียกว่าได้ใจฮึกเหิมบุกไปเลยลุยไปเลยนี่ครับอย่างผู้เล่นอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบอกไล่เรียงกันมาเลยนะ11
ครับ
line up ปฏิวัติคำใหม่ครับ
ก็ต้องเป็นคนนี้เหมือนเดิมนะผมมองว่าเพราะตอนนี้ในทีมชาติของเราผมว่าเขายังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่
ครับ
ต้องใช้เขาตลอด <coughs> จนกว่าจะมีคนใหม่ๆหรือพัฒนาตัวเองขึ้นมาดี
นะครับตอนนี้เขาอย่างที่เราคุยกันเขาไม่ได้ test เขาไม่ได้ลองอะไรเลยเพราะฉะนั้นเขาน่าจะยึดความมั่นใจเป็นหลัก
คือมั่นใจด้วยและเล่นมามีประสบการณ์มากที่สุดด้วยตอนนี้มันต้องใช้แล้วก็ลูกอากาศก็ใช้ได้
ครับ จิตวิทยาช่วยหน่อยเพราะว่ามันมีจังหวะที่เขายืนคุยกันด้วยเหมือนกันนะ
มีต้องมีครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยมาตอนเชื่อใจ I believe you
ฝรั่งเนี่ยมันเก่งด้านนี้ต้องบอกด้วย
ครับ
นอกจากฝีมือดีแล้วมีจิตวิทยาที่สูงพวกฝรั่งเขาจะเรียนรู้ด้านนี้มาเยอะเพราะนั้นเขาจะทำงานตรงนี้หนักเราก็ต้องพัฒนาตรงนี้เหมือนกัน
นะครับคือสุดท้ายแล้วฟุตบอลเนี่ยบางทีเรื่องของความมั่นใจนี่ เผลอๆบางทีมันสำคัญมากๆนะ
โอ้เกิดขึ้นบ่อยกับทีมเล็กๆเงี้ยแต่มีความมั่นใจสูงก็ทำผลงานได้ดี
ครับ นะครับแนวรับครับต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครับในแผงเกมรับนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยโยกนิโคลัสมิเคลสันมาเล่นทางด้านซ้ายเลยเพราะอะไรครับพี่เต้ย
ครับผมมองว่าเกมแรกเนี่ยเควินก็เหมือนจะไม่สมบูรณ์ด้วย
ครับ
และ2ก็มีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่แล้วเป็นทุนเดิมผมมองว่าโยกนิโก้มาซ้ายแน่นอน
ตรงนี้จะช่วยในการปิดพื้นที่ตรงทางด้านซ้าย
ปิดพื้นที่แต่โยกนิโก้มาเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหตุผลในขั้นต่อไปว่าพอโยกนิโก้เสร็จแล้วแต่มิดฟิลด์ข้างบนก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
แต่โดยภาพรวมนะถ้านิโก้มาซ้ายเนี่ยปกติที่เราเห็นตอนยุคก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เติมเยอะมากขนาดนั้น
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
คือมาเน้นรับ
ถูกต้อง
ทางด้านซ้าย
ถูกต้องเพราะเกมนี้อย่าลืมนะเราต้องการแต้มและเราไม่ต้องการแพ้เพราะนั้นมันต้องมีความ safe ด้วยและมีความรุกด้วย
ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเปิดแลกซะขนาดนั้นถูกไหมล่ะ
คือมีจังหวะเป็นรอบๆได้ก็เอายังไม่ได้ก็หาจังหวะแล้วก็โจมตีใหม่หาจังหวะเป็นคลื่นโจมตีโจมตีโจมตีแต่ไม่บุกตลอดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีหนึ่งปัญหาเรื่องสภาพอากาศที่มันร้อนสองก็คือเดี๋ยวมันโหลดเกินไปร่างกายมันล้า
ครับ นี่ยังไม่ได้พูดเรื่องอากาศร้อนนะเพราะว่ามันจะมีฝนเข้านะ
มันมีแล้วนี่ตอนซ้อมในทีมชาติไทยที่ผ่านมา
มันมีทุกวันตอนนี้แต่ลุ้นอยู่ว่าวันที่แข่งเนี่ยมันจะมาพอดีกันไหมส่วนมากอาจจะตกก่อนหรือตกหลังหรือตกตรงกลางเลยก็ได้
มันถ้าเกิดตกตกกลางนี่เรื่องใหญ่นะระหว่างเล่นเนี่ย
คือดูพยากรณ์แล้วมัน 90% ตกนะ
90นี่ค่อนข้างอันตราย
หลังเที่ยงคือ 90% ตกแต่ไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหน
โอ้โห หยุดพอดีหรือเปล่าและการระบายน้ำสนามเป็นยังไงเนี่ยก็รู้กัน
นะครับ ครับนะครับอ่ะนิโก้ไปซ้ายนี่ก็เชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับทั้งขวาครับจริงๆแล้วเขาฟอร์มดีมากๆอยู่แล้วนะครับสุพนันบุรีรัตน์
ครับ ครับ คือถ้าเห็นลงมานะที่แล้วเนี่ยนะผมว่า เกมลุกก็โดดเด่นเกมรับก็ดีแข็งแรง
ครับ
และมีความขยันมีความทุ่มเทเนี่ยผมว่าใช้แน่นอนทางขวา เพราะช่วยรับก็ได้บางจังหวะลุกไปได้ด้วย
แล้วมันสอดคล้องกับที่เขาเรียกตัวเข้ามาเขาสำรองไว้แล้วไง
คือที่ผมปรับตรงนี้เพราะว่าเราเห็นอ้าวเรียกแบ็คขวาเข้ามาเพิ่มไหมเราก็เห็นแล้วอ่ะแปลว่าเควินอาจจะไม่ 100% ต้องอาจจะต้องนั่งก่อนแน่นอนทางความคิดผมเนี่ยก็เลยมาปรับอย่างนี้
คือถ้าร้อยเนี่ยเขาอาจจะไปเสริมตรงอื่น
ถูกต้องครับ
แสดงว่าประเด็นตรงนี้มันมีน้ำหนักมากถึงขนาดที่โค้ชเขาเรียกว่าเตรียมไว้เลย
ใช่แล้วก็มั่นใจไงเอาศูนย์หน้าออกนะไม่เติมศูนย์หน้าด้วยแปลว่าศูนย์หน้าที่มีเขามั่นใจว่าต้องใช้3คนนี้อยู่แน่นอน
พอแล้ว
พอแล้วก็เติมเลยสิ่งที่ต้องการขาดหายไป
ครับนะฮะซ้ายขวาตรงนี้ผมว่าเนี่ยจากที่ฮัตสันเขาพูดออกมาเนี่ยแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยน่าจะเป็นทรงนี้
ครับ ครับ ลงตัว
คู่เซนเตอร์แบ็คครับก็ได้เห็นแค่นี้ก็เลยจัดแค่นี้อยู่แล้ว
มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วแตงโมมันผมคิดว่าค่อนข้างมั่นใจนะตอนนี้ว่า2 คนนี้ค่อนข้างทำงานด้วยกันได้แล้วแหละแค่ปรับจังหวะให้มัน
เอาตัวรอดไปก่อน
100% เท่านั้นเองตอนนี้มัน70แล้ว
คือจังหวะไหนที่อันตรายที่สุดถ้าเจอศรีลังกา
ผมว่าลูกกลางอากาศจังหวะคุยกันมากกว่าไม่ใช่ว่ามงไม่ดีอะไรนะคุยกันระหว่างว่า ถ้าบอลมาทางซ้ายเราจะเคลื่อนยังไงเซนเตอร์ตัวแรกทำยังไงเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวแรกบอลมาทางขวาเซนเตอร์ตัวขวาทำอะไรอย่าให้มีช่องว่างระหว่างกันคือถ้าเขาสอดเข้าตรงกลางเงี้ยเมื่อไหร่ถ้าบอลมันข้ามคนแรกคนที่2ไม่ช่วยเนี่ยเรียบร้อยเลยโดนมงเรียบร้อยเลยแล้วเกิดลูกนี้บ่อยพักหลังทีมชาติไทยเพราะนั้นต้องแก้จุดนี้ถ้ารู้ว่าคนหลังเห็นแล้วไม่ดีมันต้องเข้ามาตัดทันทีหรือคุยประตูอีกคนนึงที่ออกมาตัดได้
จ๊ะเอ๋ คือเนี่ยไอช่องว่างตรงนี้อย่าว่าแต่ทีมชาติไทยเลยมันเกิดบ่อยกับหลายทีมนะ
มันคือการสื่อสารการทำงานร่วมกันเพราะนั้นการฝึกซ้อมอะไรย้ำตรงนี้นิดหน่อยย้ำแล้วย้ำอีกย้ำจังหวะป้องกันจังหวะป้องกันเกมลุกเสียไม่เป็นไรเพราะมันไม่เสียประตูแต่ถ้าเกมรับเสียปุ๊บเสียประตูทันที
เพราะว่าจังหวะคนแรกขึ้นเนี่ยมักจะมาลงขายคนที่สองแล้วไม่ได้โดดด้วยดิ
มันจะข้ามหัวบ้างมันจะฉลับบ้างจะเป็นอย่างนี้ประจำถ้าฉลับต้องเป็นบอล2ต้องรีบป้องกันทันทีลาย 2
แล้วมันก็มา นี่แหละไอ้บอลสองเนี่ยมันจะแก้ยังไงก็คือคุยกันให้รู้เรื่อง
reflection ในการซ้อมทันทีทันทีทันทีพวกนี้ครับ
นะครับอ่ะตรงนี้หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นในนัดนี้เนาะ
ครับ
อ่ะขณะที่คู่กลางเขาใช้แบบเดิมแต่เขามีมิติในการช่วยสองคนนี้ฮะ
คืออาจจะ ใช้วิธีการที่ว่าขึ้นไม่พร้อมกันที่ผ่านมาขึ้นพร้อมกันนะถ้าสังเกตให้ดี
ก็ธีราทรกับสารัชไปคู่เลย
แล้วมันจะทะลุปุ้งออกมาข้างหลังเลยเพราะนี้อาจจะขึ้นช้าลงหน่อยคนหนึ่งช้าลงคนหนึ่งเร็วเหมือนเดิมเพราะนี้ว่าช่วย balance กัน
แต่ว่าเขาได้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเข้ามาอาจจะไม่ได้ยืนข้างหน้าขนาดนั้นด้วยซ้ำ
ผมมองว่า ธนวัฒน์ตอนแรกจะให้คู่ล่างนะแต่มองว่าใช้ตัวบนเพราะว่าเล่นตัวบนก็ได้แล้วโยกเจไปซ้ายแทนอย่างเงี้ยเพราะว่าสามารถช่วยเกมรับได้ในจังหวะที่อุ้มขึ้นไปเพราะอุ้มขึ้นไปสูงตลอด อุ้มขึ้นไปข้างบนเลยอยู่30หลาตลอดอุ้มทั้งจ่ายโยกซ้ายโยกขวาวันนั้นเนี่ยธนวัฒน์จะมาช่วยตรงนี้
เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่คนเดียวที่เติมขึ้นไปอาจจะเป็นธีราทรก็ได้แล้วธนวัฒน์ลงมารับกับสารัช
ครับ ใช่ครับ
แต่สารัชเนี่ยผมทายนะไม่ได้เติมขนาดนั้นหรอก
ไม่เติมแต่คอย support นะดูลาย2ทั้งหมด เหมือนเขาแล้วพอลาย2มาไม่ได้ก็ยิงเองเลยจ่ายไม่ได้แต่ยิงต่อเลยตัดสินใจ
ขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งมิติที่เราเห็นเลยเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยเป็น มิติใหม่ที่ต้องบอกว่าเขากล้าที่จะใช้กล้าที่จะแบบเฮ้ยลองแบบนี้
ครับ ครับ
ซึ่งเราเห็นแล้วแบบมัน work
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ถูกหยิบมาใช้ไงเพราะมันมีตัวอื่นด้วย
คือ โค้ชแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผมก็พยายามคิดนอกกรอบนะก่อนมาจัดว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ผมต้องว่าจัดอย่างนี้แน่นอน
อืม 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 อ่ะนะครับนั่นก็คือชนาธิปสงกระสินนะครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าชนาธิปสงกระสินเนี่ยมายืนทางด้านซ้ายเราเห็นอยู่แล้วว่าศักยภาพเขาสุดเลยมาซ้าย
คือถ้าเจเล่นทางซ้ายเมื่อไหร่นะผมเชื่อมั่นว่ามีมิติหนักมาก
อืม อืม
แล้วเจที่เด่นที่สุดตอนไปญี่ปุ่นคือตำแหน่งตรงนี้
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเล่นตรงนี้นะแล้วที่สำคัญเจเล่นเกมรับดีด้วยพักหลังลงมา speed มาช่วยตลอดแต่นิโก้จะมาช่วยเจตรงนี้ทำให้เจทำงานได้1,000,000%เลยไม่ใช่ร้อยทะลุไปเลยเอาให้เต็มที่ไปเลย
ครับ แต่ว่าตรงนี้พอดูแล้วเนี่ยเขาสามารถ cut in จะเป็นนิโคลัสขึ้นก็ได้ธีราทรจ่ายทะลุคือมันได้หลายแบบมากนะ
หรือบางทีเจจี้เข้าหาจุดโทษสร้างพื้นที่เพิ่มเข้ามาเยอะแยะเจเขาสามารถทำมิติได้มากขึ้นไงพออยู่ตรงกลางแล้วมันต้องดูคอยป้องกัน360องศาเนี่ยข้างหลังก็จะเข้าข้างหน้าจะเข้าอย่างเงี้ยพอเจอยู่ด้านข้างเงี้ยมิติมันแคบลงมันข้างหลังด้านข้างไม่มีใครแล้วไงเจจะเห็นตรงนี้โจมตีแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
อ่า อืม อืม นะครับก็อาจจะลดภาระเขาไปหน่อย
ครับ
นะครับและทางด้านขวาไม่ใช้ก็ไม่ได้ตอนนี้คือแบบยังไงต้องใช้เลยเพราะมันของกำลังร้อนเหมือนที่เราเคยคุยตอนนั้นน่ะเหมือนเสกสรรลาตีจะยังไม่ดีมากแต่เล่นไปเล่นมามันขึ้นเรื่อยๆมันไม่ลงเลยนะมันขึ้นเรื่อยๆเลย
คือ คือ ตอนแรกก็คิดอยู่นานนะว่าจะเอาไอ้เช็คมาเล่นดีไหมแต่เช็คเขาไม่ชำนาญเท่ากอล์ฟแล้วกอล์ฟประมาณมาความมั่นใจจากU23จากไทยลีกแล้วก็มาทีมชาติมันยิงต่อเนื่องตลอดแตงโม
เออ อืม อืม
คนมันพุ่งอยู่อย่าไปฉุดเขาปล่อยไว้ให้ไปทะลุกราฟไปเลยเพราะนั้นผมมั่นใจว่าวันนี้เขาจะเล่นได้แล้วโดยเฉพาะจังหวะแทงทะลุแล้วเขาเติมเขาแล้วเห็นไหมเขาเติมตัดในเติมด้านข้างเปิดเขามีหมดแถมยิงแถว2อีกต่างหากยิงแถว2โทษทีครับ
ครับ ครับ คือต้องบอกว่าถ้าเสกสรรลาตียิงอีกลูกหนึ่งเนี่ยในนัดนี้นี่
โอ้โห
คือจะ 4-5 นัดติดแล้วยิงถ้าชุดใหญ่ชุดเล็กแล้วก็สโมสรนี่รวม13ลูกแล้วมั้งเนี่ย
คือให้พูดแล้วขนลุกนะเพราะว่าถ้าเกิดยิงขนาดนี้ความมั่นใจมันล้นแล้วไงทำอะไรก็ดีไปหมดเพราะว่าบอลมันมั่นใจ
เออ เออ คืออยากแข่งเจอเติร์กเลยอ่ะถ้ายิงอีกลูกอ่ะอยากเจอเติร์กพรุ่งนี้เลย
โอ้โห คือเจอนะต่อไปพร้อมเลยเตะสัปดาห์หน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยคือลองดูว่าทางฮัตสันเนี่ยเขามองยังไงนะแต่
ครับ
คือเขาจัดแบบนี้เขาดูเขามีความมั่นใจสูงมาก
คือผมว่าเขามั่นใจตัวเองสูงแล้วเขาเชื่อมั่นในระบบเขาแล้วเขาเชื่อมั่นในตัวนักบอลเพราะว่าเขาค่อนข้างทำการบ้านดีแล้วก็การคุยนักบอลของเขาเนี่ยฉลาดในการใช้จิตวิทยาทำให้นักบอลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันเป็นทีมกันมันสามารถไปด้วยกันได้เร็ว
อืม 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 อืมคือถ้ามันลงล็อกเนี่ยแฟนบอลชอบแน่
โอ้ถ้าเกิดมันจูนติดยังไงแฟนบอลก็รักแฟนบอลไทยเนี่ยโกรธง่ายหายเร็ว
อืม อืมนะครับอ่ะข้างหน้านะครับจุดศูนย์ซับเบลครับออกสตาร์ทไปเลยเพราะว่าตอนนี้เหลือ3คนแล้วอ่ะถ้าให้มันไม่หนีจากนี้อยู่แล้วปรเมศเนี่ยไม่เห็นเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
อาจจะเป็นลงมาครึ่งหลังๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าปรเมศนะ
เออ คือมันมีอยู่3คนเนี่ยต้องเลือกสักคนนะ
ผมว่าเผลอๆได้ใช้ทั้ง3คนเลยนัดเนี้ยไม่แน่
โอ้โหถ้าใช้3คนในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงนะ
ก็ไม่แน่ไง
เออ
มาต้องใช้ไงเราไม่รู้หรอก
อืม คือถ้าใช้3คนนั้นแปลว่าสกอร์จะยังไงล่ะถูกป่ะล่ะ
หรือบางทีอาจจะลองก็ได้สกอร์ขาดไปแล้วก็ลองอีกคนหนึ่งให้โอกาส
อืม เออก็อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าจูดจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าเขาได้ลงไปเขามีความเร็วเนาะ
จูดมี speed อยู่แล้วเพราะว่านักเตะที่อยู่ในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพื้นฐานร่างกายดี
ครับ
แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยมันจะมี speed ต้นดี
อืม
ไอ้บ้านเราเนี่ยนะครับ speed ต้นเนี่ยมักจะสู้ทางยุโรปไม่ได้
อืม อืม
โดยเฉพาะระยะที่เกิน 15 เมตรไปแล้วเนี่ยมีปัญหาหมดเพราะฉะนั้นนะเราอาจจะเห็นจูดเบลกระชากหรือทะลุช่องจากตรงกลางครึ่งสนามแล้วทะลุไปพวกนี้เราอาจจะเห็นได้
อืม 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 อืมนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเกมนี้ครับ
ครับ
ทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บ3แต้มเกมลุกจัดเต็มเกมรับตรงกลางนี่ดูแน่นขึ้น
คือพลาดไม่ได้จะเล่นแบบว่ามันไม่ safe นะไม่ safe เล่นรุกนะแต่ว่าเอาตัวที่ชำนาญเกมรับมาช่วยมากขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามองภาพรวมวันนี้ถือว่าเราจัดทัพเป็นไงบ้างฮะ
คือถ้า
ถ้าเราจัดมาแบบนี้นะ
มี ต้องยิงแต่ไม่เร่งเกินไปแต่ว่าต้องหาจังหวะยิงเพราะมีตัวรุกที่หลากหลายอยู่
คืออย่าไป รีบร้อน
ไม่รีบร้อนแต่ว่ามีโอกาสต้องทำแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวก็มีเห็นไหมไม่ว่ามีจูดมีเจหรือมีก๊อฟเสกสรรเนี่ยพวกนี้สามารถเลี้ยงกินตัวและไปยิงประตูได้ด้วย
ปัจจัยสำคัญถ้าฝนตกหนัก
โอ้โห
ทำยังไง
ถ้าบอลฝนนะบอกตรงเลยเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยเลยนะโมเพราะว่ามันจังหวะมันเพี้ยนหมดเลยพอจังหวะมันเพี้ยนเนี่ยความแข็งแรงต้องมาบางทีเลี้ยงไปหรือจังหวะบอลจะแตะมันติดน้ำบ้างหรือมันไปไม่เร็วบ้างเงี้ยบอลมันไม่เหมือนที่ตอนไม่มีฝนเงี้ยมันทำให้นักบอลทั้งสองทีมเนี่ยคาดเดาจังหวะลูกบอลได้ยากเพราะนั้นเนี่ยตอบได้ยากมากๆว่าจะออกอะไร
และถ้าตกไม่หนักมากแบบชุ่ม
ตกไม่ได้ speed บอลจะเร็ว speed บอลเร็วเงี้ยผมว่าเสร็จทางไทยเรา
เพราะเราจะเล่นกับมันได้ดีกว่าเลี้ยง
ใช่แต่
ได้ฟาวได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าทางนู้นเขาก็มีนักเตะที่เล่นในยุโรปไงมันก็ชินเพราะว่าในยุโรปคุณจะสังเกตก่อนเตะน้ำลดระหว่างพักครึ่งน้ำลดเพื่อ speed บอลจะเร็วขึ้นบอลจะสนุกขึ้นอันนี้เขาทำกัน
ครับยังไงผมว่ายังไงก็ตกแต่ว่าจะมากจะน้อยนะอาจจะปล่อยๆก็ไม่ได้มีผลอะไรถ้าประมาณชุ่มฉ่ำก็อาจจะมีบ้างแต่ถ้าหนักเลยเนี่ยโอ้โหพูดยากเลย
ครับ ใช้สายมูได้ไหมปักตะไคร้
โอ้โหน่าจะยากแล้วให้ใครปักแล้วทีนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงสามารถคอมเมนต์สามารถพูดคุยกันได้นะ
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะเราก็มารอลุ้นกันว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะศรีลังกาไปได้แล้วก็ไปวัดกับเติร์กเมนิสถานในบ้านเรา
ครับ
ในช่วงเดือน3ปีหน้า
ครับ
นะครับอ่ะแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้ก็ตัวใครตัวมัน
ครับผม
นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ